สำบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC เบิดสุขุสุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกสาวชาวนา มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเฮาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง กับบรรยากาศยามเช้าๆ มื้อนี้สาวกุ้งก็ออกมาไฮ่มานาแต่เช้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอันอีแม่เพิ่นปักตาแฮกเนาะพี่น้อง ตามฮีตตามคองประเพณีแต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ดมาหั้นแหละพี่น้อง กะหากะสิปักตาแฮก ยังบ่ทันได้ดำนาเนาะพี่น้อง กะก่อนสิดำนาเฮาก็ต้องปักตาแฮกก่อนเนาะพี่น้อง ตอนนี้กะกล้ายาวเลย รอแต่ฝนตกเนาะพี่น้อง ถ้าฝนตกมามื้อใดกะดำมื้อนั้นแหละพี่น้อง บาดนี้เนาะ กะสาวกุ้งกะสิพาพ่อแม่พี่น้องพู้นแหละไปท่งไฮ่ท่งนาพู้นแหละ ไปเบิ่งอีแม่เพิ่นอันปักตาแฮกพี่น้อง กะเพิ่นกะเกียมลงไปเลยเนาะพี่น้อง กะก่อนสิไปก็มี FC หลายๆ คนกะคอมเมนต์เข้ามาเนาะพี่น้อง กะถามสาวกุ้งว่า สาวกุ้งคือบ่ได้ลงคลิปเนาะช่วงนี้เนาะ ว่ากะสาวกุ้งบ่ได้ลงเนาะพี่น้อง กะขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อ กะสิเป็นเดือนเลยพี่น้อง สาวกุ้งบ่ได้ลงคลิปเนาะ กะยากพี่น้อง สาวกุ้งกะมาอยู่เฮือนปู่เฮือนย่าเนาะพี่น้อง กะบ่มีเวลาหั้นแหละพี่น้อง เว้าอีกอย่างหนึ่งกะอยู่แต่ไฮ่แต่นาเนาะพี่น้อง บ่ได้ไปทางใด ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป แล้วกะอยู่นาเพิ่นกะบ่มีฮอดสัญญาณนะพี่น้อง ยากสิถ่ายคลิปแต่ละเทื่อ โพสต์คลิปกะเป็นชั่วโมง บัดเฮาผัดยากนำเวียกนำงานนี่แหละพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่าย ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC นำหลายๆ เด้อ ก็มี FC คอมเมนต์เข้ามาว่าสาวกุ้งมาบัดนี้คือจ่อยคือผอมแท้เนาะ กะจ่อยผอมพี่น้อง สาวกุ้งก็ว่าสาวกุ้งจ่อยลงแฮงเนาะ กะให้ดูแลสุขภาพนำแน่เด้อ เพิ่นว่า กะขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่ยังเป็นห่วงแล้วก็ยังติดตามคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะช่วงนี้สาวกุ้งกะสิได้ลงคลิปเรื่อยๆ แหละพี่น้อง เพราะว่าสาวกุ้งมาอยู่เฮือนพ่อเฮือนแม่แหละเนาะพี่น้อง กะมาได้ 3-4 มื้อแหละพี่น้อง กะสาวกุ้งกะมาอยู่พี้เนาะ กะบ่ฮู้ว่ามื้อใดแหละสิได้กลับไป ในความคิดของสาวกุ้งว่าสิบ่เมือแล้วเนาะพี่น้อง ว่าสิบ่เมืออยู่พุ้นแล้วเนาะ ว่าสิมาอยู่นำพ่อนำแม่เลยพี่น้อง กะอยู่พุ้นกะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ได้ เฮ็ดหยังก็บ่ได้พี่น้อง สาวกุ้งอันเจ็บท้องพี่น้อง เจ็บท้องเนาะ เวลาไปหั้นไปนี่ก็มีแต่เจ็บเนาะ เพราะว่าเฮาถือพาท้องก็ได้ 5 เดือนปลายแล้วเนาะพี่น้อง กะย่างไป ลางเทื่อก็ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย กะย่างหลายมันก็เจ็บพี่น้อง สาวกุ้งก็เลยอันมาอยู่พี้เนาะ ตอนนี้สาวกุ้งก็สิพาพ่อแม่พี่น้องพู้นแหละไปเบิ่งเขาอีแม่เพิ่นปักตาแฮกพู้นแหละเนาะพี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งไปชมกะอย่าข้ามโฆษณาสาวกุ้งเด้อพ่อแม่พี่น้อง ให้สาวกุ้งมีรายได้สร้างคลิปต่อไปเนาะ บัดนี้สาวกุ้งก็สิมาเฮ็ดคลิป ตลอดเนาะพี่น้อง สาวกุ้งก็สิพยายามลงทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อบัดนี้เนาะพี่น้อง สาวกุ้งก็สิบ่ให้ขาดเนาะพี่น้อง ก็สิมาอันลงคลิปคือเก่าหั้นแหละเนาะพี่น้อง เพราะว่ามาอยู่พี้แล้วก็สิสะดวกสบายแน่ถ่ายคลิปกันเนาะ กะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง อีแม่เพิ่นก็เตรียมให้เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็สิมีไก่ มีน้ำตาล มีหมากกีบกอกยา แล้วก็มีสิ้นผืนแพรวาเนาะพี่น้อง ให้น้องเพิ่นยกไปเลยเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> ลงไปเลย อีพ่อเพิ่นไปขุดถ่าอยู่อันนั้นพุ้นแหละ ห้ามไปเด้อ ดีมา
คู่มันนะ
เอาคู่ บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้อง น้ำหมอกตก ก้าก็ยาวเลย ฝนก็บ่ตกซ้ำ ไปทางใดน่ะ แล่นไวๆ เด้อ บ่ทันหมู่เด้อ เออ ไปทางนั้นแหละ แล่น ผู้ไปในแม่ผู้ พุ้นแหละพี่น้อง ไปโป่งตะแหะอยู่พุ้นแหละ อีแม่เพิ่นลกเอาก้า โยโย่เกือบตกคันนา <laughs> คันนาน้อยโพด เกือบตกคันนา ไถหุดไว้หญ้าขึ้นเลยพี่น้อง เพิ่นไถไว้ว่าสิหว่านกล้าเนาะ แล้วเพิ่นบ่ได้หว่านให้ ไถก่อนหมู่หญ้าขึ้น แม่คือลกไปหลายแท้กะ เฮาว่าเจ็ดกก บ่อนเตะกะ เปิดบ่ลกเอาบ่อนแจมันบ่อนมีน้ำ มาเด้อครับ ระวังตกคันนาอีพ่อเด้อเนี่ย มึงได้คันนา คันนาบักใหญ่ขุดเขาจนน้อยๆ หนึ่ง แดดออกเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมง 6 โมงกว่า ออกมาแต่บ้านเมื่อกี้นี้ก็ฮอด ได้ 200 แล้วจังหวัดได้ 200 นักกระโตกเลย โยไก่ตัวใหญ่เป็นยังมันที่บนหนัก <laughs> อู้หน่ายขนาด
ตักน้ำเลยนะครับ ตักน้ำใส่ต้น
เบ้ยคือคุดขึ้นไปนะฮัน
เรียบร้อยดี มีแต่เก่าผู้หอดผู้
ฮะ เนาะ เดบอนเพิ่นสิปงพี่น้อง
ตักมาใส่น้ำ อ่ะ ไม่ใช่
อันนี้ฮะ
น้อยแท้
เจ็ดกกได้ใช่
เบิ่งป้าปงจะควรมาดังดินดอกอันนี้
จักน้ำมันเลย เบิกยัง
ไปตองหมดเอามา
ขู่เลยที่แม่
มาทิ้งไก่ คู่แล้ว
ไก่กับตัวใหญ่ใหญ่ไก่ผู
หมักสีคำนี่ ยาสีเกาะ เอ๊ะปงเห็ดจะหายจะนา ปงมันนี่เลย ไปตองเห็ดว่าเนาะอันนี้
อาจจะบ่บอก
สีคำยาสีกอกพวันสีร้อย เลี้ยงให้เรือเกลือให้อิ่ม
เขาวัน 500สอบปี
เลี้ยงให้เรือเกลือให้อิ่ม กินให้บกจกบ่ให้ลง วันนี้มื้องามยามดี กบบ่มีปากมากบ่มีหูขี้ สร้างที่เพียงหัวคอให้มาเพียงผ้า ไหลมายาวๆ
ให้เขาเรือเล่าปีหน้า
เต็มโลกเต็มขื่อ
เล่าน้อยๆนึงมันก็สิเต็มมาเลย
ใช้ตับมันด้วย
เอาตับมันใส่นี่
เลี้ยงเกลือเกลือให้อิ่ม อิ่มคนก็อิ่มจะให้ตะนาก็อิ่ม กินให้บกจกบ่ให้ลงเนาะเก่งเนาะ มื้องามยามดี
ขาดเลย
ไปปักบัดนี้
น้ำได้ใช่ไหมมีบ่ได้มีนะน้ำ
ได้ผูก
ปักไทยกินบ่บกจกบ่ลง สร้างเพียงหัวให้มาเพียงผ้า ให้มายาวๆ
ก็เด้อ
ไม่ย่างอะไรมาอย่างเข้าบ่
จักโลแล้วเข่าน้ำมาแล้ว
เออ
ไหลมาทางซ้ายทางขวา
ว่าเด้อ
เรือเล่าอันเนี้ยบ่เจ็ดกกเลยก็
มันเลยเลย
เลยดอกแม่
อืม
สิลงนาทุกปีต้องอันปักตะแหกก่อนเนาะพี่น้องถ้าเราบ่ปักตะแหกเราก็
เฮ็ดไว้ก่อน
ฮี
ตามประเพณี
ตามประเพณีแต่
ตามพ่อตามแม่พาเฮ็ดตะกี้
พ่อแม่พาเฮ็ดแต่กี้แต่ก่อน
ไปบังคับเมื่อ
โอ้ยบ่ถั่วซ้ำ
พอดีแล้ว
ดีแล้วเอาไป
นี่
ออกไปรดน้ำ
เอานะแล้วก็สอบปีนี้พี่น้องเอ้ย
เอาเมื่อนะแม่อันน่ะ เอาเมื่อนะอันน่ะ ก็เรียกว่าป้าไว้นี่
โอ้ทะเลกินนี่ทำไป
เนาะพี่น้อง เด้พี่
กินแล้วบ่ไปจ้ะ
ตอนนี้ก็สิพากันขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้อง มาหาสัวไก่กัน <laughs> ย่างมาห้าม
ให้กินตับไก่นะเกมนะ
ตับไก่ป้านันชวนออกมาแต่เลิกเราบ่อยากออกสิย่างออกเราอ่ะ อันตราย
ข้านที่จะ
<laughs> ขี้คร้านลุกแต่นอน ไปถือไว้ก่อน
มันจะอ่อนแล้วก็
กูถือนี่เบิดได้ตับเพื่อหอดเที่ยง
อ้าวเคยบ่อากระถือได้
นี่ เอาปากกองถือ
เอามือก่อน
ไม่ใหญ่อยู่เพื่อนแล้วก็โป่งเลยแม่เรา
เอากระป๋องเงิน
ผมก็ยัง
กองหักกับเท่าเท่าแล้ว
โป่งให้พ่อใหญ่ไม่ใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่ใหญ่ป้าย่างไป
เนี่ย
ย่างบ่อ้าย
เนี่ย
ไป
เบิดแล้วเกมตับปากกองถือฮะเกม
บอกเอาคือคนมาสู่บอก
เอาเลย
เลี้ยวไปทางหลัง
กินมานำทาง
ไปย่างย่าง
บ่ได้มือจ้ะ
แล้วก็ชิมาสู่อายุบ้านพู้นแหล้ว โอ้แดดออกเลยพี่น้องมื้อนี้ฮะแดดบ่ให้เว้านะเบิ่ง
ทุกคนที่โต๊ะไปค่ะ
ว่านี่คือฝนสิตกแท้โอ้ออกมา น้อยเดียว
เป็นดำโอ้เกี่ยว ล้มได้ตกคณะได้ลูกเขาหัวควันนะ
<laughs> หัวซักลงคันนานี่เซ็ตเราได้เบิ่งในคันนา
เดี๋ยวก็เหลื่อม เหลื่อมลงเสียงไง
คันนาเด้บักใหญ่เพิ่น กูเอาแล้ว ให้ไปทางนาเลยผัดว่าบ่ ตอนนี้เฮาก็สิมาซั่วไก่กินเลยเนาะพี่น้องตอนเช้าบ่ได้เมื่อบ้านบ่แม่
ก็แล้ว
ชั่วแล้วเอามือ
ใครนั่งกินวะ
อีแม่
อืม
มีหยังมัน
ใช่
ใส่มันเลย
เออบ่ได้โฟโต้ตึกว่า
ตึกปลาก็บ่ได้
ตึกอยู่หน้าโคก
ปู้เปื่อยคักอะลี ปีกมัน ซั่วไก่มื้อนี้พี่น้อง
ยอดเนาะ
ยอด
ได้อาหารดี ไก่ผู้โอก
ใช่แล้วผม
ขามัน
ผู้แดง
เกมอาเกม
หืม
ไก่แดงๆดิ
กินเบิดบ่เอาบ่ซีนมันเบิดแล้ว
แดงแรกเอาพกมาจาก
อืม
อืม
อ่ะ
เอ้ากูถามแม่มึงว่าถามมึง
เฮ้ยเบิ่งไก่ซะก่อนอย่าเข้าว่าเฮ็ดกินเฮา
เอาน่ะเราถ่าย
ว่าเอาหยังไก่มันจะโตเลยนี่
ไปผู้น้อย
ขาดเลยแม่
ไก่ผู้น้อยนะ
ไป ผู้น้อยกับช่องโต
หลักขาไก่เพิ่นอยู่นาบ่
ผมมีดอกสองโต
บ่มีเนาะกอง
มีแต่ไก่ผู้ใหญ่แล้วตัวนึง
โอ้ยอันนี้แล้วก็เจ้าภาพยิ้มแตะเก่านี่ก็บ่เอา
บอกกิน
เก่านี่เหลืองหล่นก็
เอาเด้อ
เอานะแม่ไปกินค่ะ
ด่า ไม่มาเสียว
มันเน่ามันก็เรื่องแล้ว
<laughs> มันเน่า
มันเน่ามันก็เหลืองแหละวะ
น้อยพลาด
อีน้อยพลาด
เมื่อวานนี่เขาก็พาดกินอยู่ ปู้เปื่อยโพดอีแม่ฮะ
ว่าอีกแล้วเนาะ
เอ้ย จังบ่เป็นชี
ผักบัวในเฮือนก็บ่เอามา
ก็
โอ้ยคือโอ้ตาย อันนี้เราจะลงทำรถบ่อมจับต่อครับ
โอ้กินข้าวได้
จังบ่
บ่ได้กินซะก่อนบ่ได้เฮ็ดบ่ได้มื้อนี้
อืม
โอ้เหยียบไผ่กันเนาะนะเอ้ย
มื้อกินเนาะ
เออมากิน
เบิ่งเบิ่งผักบัวก็เด้อ
กินบ่อิ่มก็บ่ได้อีก
ไปบอกผักบัวใช่
น่าชวนผิด
ไม่เป็น
กระดูกไปทางกระดูกกองมันเนี่ยเราต้ม บีกระดูกกันยังไง
โอ้ของข้างนี่
กินน้ำ
ดูเอาตรงมันบ่
กินหมักฝรั่งมันนั่น
ไม่หรอก
ชิ้นมันทำมาวะ อ่ะ กินเกมกิน เกลบ่ได้มาทำมัน
แต่มันหมดปาก
เกลเขายังบ่ได้ตื่นแต่นอนซ้ำ ไก่ผู้ใหญ่ ไก่ผู้โอก
มันพระจุดงาม
นี่เนาะพี่น้องตอนนี้ก็แล้วแล้วเต็มกระโตกอันเนี้ยเราก็จะไปซั่วกินเลยเอาแม่